กรอกน้ำ ใส่ตู้เย็นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ น้องจะทำอย่างนี้
แดง
หยอกหมา
แม่ลองถ่ายมาดิ
ไม่
ไม่ถ่ายมา
จะเต็มแล้วนั่น กดอีกนิดนึง พอแล้วลูก เอาอันใหม่มากรอก พอแล้วค่ะ ล้น โอเค ไป แล้วเดินไปในตู้เย็นนะคะ ปิดให้น้ำไม่สนิทนะคะ ไป
แล้วยังไงต่อ
เดินไปใส่ตู้เย็น แล้วก็ไปเอาขวดใหม่มากรอก
อ๋อที่ไม่ใส่ตู้เย็นทำไมคะ
ไว้แช่ไว้ลูกจะได้กินในอันครั้งต่อไป ข้างล่างก็ได้ ไอ้ข้างบนอีกตู้ไอ้นั่นน่ะ น้องกรอกน้ำ มา เหงาคือถิ่มเตี้ยงสีเนาะบัน
แบบนี้จะส่งให้ลุงนุ่นกับแอนดูไหมคะ
ดูค่ะ